รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ
ยังบ่มีผู้ใดไผปอง มาคลอเคล้าเอาไปพนอ
ขอมอบดอกไม้ให้อาจารย์เอาไว้เคียคอ
กุหลาบดอกนี้นั้นหนอจะบอกมาสิไปขโมยใครมา
ไม่ได้ขโมยแค่หยิบเอามาเฉยเฉย
นั่นแหละ เว้ยเขาเรียกว่าเองไปขโมยมาโอ้ย
<laughs>
แม่ร้องกุหลาบเวียงพิงแล้วมาลงอะไรเนี่ย
แหม่รายการเกษตรเราเนี่ยเดี๋ยวเอาสักชุดหนึ่งไหม
อะ
เอา <laughs> ฮะ
ดีนะนี่ แสดงว่าวันนี้เดาว่า
ครับ
ต้องมีเรื่องมาถามเรื่องกุหลาบแน่แต่เพลงที่ร้องเมื่อกี้รู้ไหมเขามีความหมายว่าไง
นี่ อ้าว จะรู้ได้ไงก็อยู่ๆก็ไปเปิด
เขาก็หมายความว่า
อ่าฮะ
สาวสวยคนนี้กำลังแลกแย้มกำลังแลกบาน
อืม อืม
เหงาจริงวุ้ยหาผัวไม่ได้สักที
<laughs> โอ
เมื่อไหร่จะมีผัวสักที
้ โอ
เหมือนเพล้งข้าวคอยเคียวอะเคยได้ยินไหม
อ่าฮะ ข้าวคอเคียว
ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา
อืมอืม
พร่ำเพรียกเรียกหาตั้งตานับเวลารอคอยคอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย
อืม อืม
คอยเคียวก็หมายความว่าเมื่อไหร่จะมาขอไปเป็นเมียสักที
เออคอยมาเคียว
หรืออย่างสมัยก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
สาวเมืองนนท์เงี้ยสาวสวนนนท์เงี้ย
อ่า อ่าฮะ
นะก็เป็นบทเพลงที่สาวๆสมัยก่อน
ครับ
ถ้าสาวๆคนไหนร้องเพลงนี้ก็แปลว่า อยากมีผัวแล้ว
ใช่ที่สาวเมืองนนท์เนี่ยผมร้องได้
อ้าวลองสิ
อยู่เมืองนนท์แล้วจะกลับเมืองชนอยู่เมืองชนแล้วก็จับเมืองนนท์ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อาจารย์วันนี้ที่อยากจะถามนี่อาจารย์เนี่ยอาจารย์
คน จ้าว่าไงว่าไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นครับเอ๊ะทำไมจีบผู้หญิงเนี่ยจะต้องเอาดอกกุหลาบไปให้ ดอกกุหลาบเป็นสื่อแห่งความรักหรือไง เพราะดอกอื่นไม่ได้หรือ
ไปบางคนก็บอกว่ากุหลาบมันมีหนาม
อืม
ก็เหมือนความรักเนี่ยต้องมีขวากหนามบางคนไปตีความอย่างนั้น
เออ
แต่ว่าของสำหรับในแง่ของฉัน
อืม
ฉันก็บอกว่าที่เขาเอาดอกกุหลาบมาให้เป็นดอกไม้แห่งความรัก
อืม
เพราะว่า ดอกกุหลาบเนี่ยมันต้องดูแลทั้งปี
อืม
เพราะว่าทั้งปีมันจะมีโรคแมลงหน้าฝนก็มีโรคไปอย่างหน้าแล้งก็ไปอย่าง
อืม อืมอืม
หน้าหนาวก็มีโรคไปอย่างหนึ่ง
นี่ไง
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรอาจารย์
เขาบอกว่ากุหลาบเนี่ยนะถ้าให้มันถ้าจะดูแลกุหลาบต้องดูแลทั้งปีเหมือนดูแลความรัก
ใช่
ในหนังสือเรารักกันผมเลยเขียนไว้ว่า
ว่า
เพราะเรารักกัน
นี่
ที่เรารักกันเพราะเราไม่ได้เกลียดกัน
ใช่
เราไม่เกลียดกันเราอาจจะยังไม่รักกัน
อืม
ความรักความชังเป็นเรื่องสภาวะอารมณ์
อืม
เราจึงต้องหมั่นปรุงแต่งอารมณ์ให้อยู่ในภวังค์แห่งรักรักยาวนาน
อืม
รักนิรันดร์ไม่ใช่รักแบบหลงหลงเข้าใจว่ารักเธอรักฉันจริงหรือเปล่าถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องปฏิบัติต่อฉันอย่างไร
อืม อืม เออนี่ยังไงเขาบอกว่าอะไรนะดอกกุหลาบเป็นสื่อแห่งความรัก
ดอกไม้วันวาเลนไทน์
ที่เรารักกันเพราะว่า
เพราะว่าเราไม่ได้เกลียดกัน
เออใช่อะไรเหตุที่เราไม่ได้เกลียดกันก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอกันเออพอเจอกันปั๊บเดี๋ยวก็เกลียดกัน
เกลียดกันโอ้ยนี่
มันต้อง
นายอน
ที่อาจารย์ที่จะถามอาจารย์เนี่ย
คือ
คือวันนี้ที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือ
หน้าฝนเนี่ยเหรอ
อย่างที่บอกเอ้ยดอกกุหลาบมันสื่อแห่งความรักพอวันวาเลนไทน์เนี่ยดอกกุหลาบจะขาดตลาด
แพง
เออทีนี้ผมเนี่ยอยากจะปลูกดอกกุหลาบให้ได้
ผลผลิตดี
ทั้งปี
นายอนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
นี่เดี๋ยวผมเจอปัญหาเนี่ย
ถ้าคนดูแลกุหลาบไม่เป็นนะ
อือฮึ
โรคกินเละเทะหมด
กุหลาบเนี่ยโดนหนอนกินดอกมันแหว่งบ้างกลีบมันแหว่งบ้าง
ไอ้นั่นเขาเรียกหนอนเจาะดอก
นี่ไงอาจารย์แล้วมันเลยไม่ได้ราคาเพราะฉะนั้นหน้าฝนปีนี้เนี่ยผมอยากจะขายดอกกุหลาบให้ผมเนี่ย
อย่างนี้นายอน
ครับ
ถ้าจะดูแลกุหลาบให้ดีมันต้องมีกุหลาบหน้าฝน
อืม
กุหลาบหน้าหนาวกุหลาบหน้าแล้ง
อืม อืม
การปฏิบัติไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนกันอีกเหรอ
แต่ช่วงนี้หน้าฝน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าหน้าฝนนั้น
อืม
มีปัญหาอะไรบ้าง
อ่าหน้าฝนมีปัญหาอะไรมากเนี่ยปัญหาของหน้าฝนนี่ก็คือช่วงนี้ต้องพักไง
นั่นไง
ให้โอกาส
ให้คนดูไปเข้าห้องน้ำห้องท่า
ใช่แล้วให้ปุ๋ยพีระมิดเขาเอามาวางขาย
โชว์ก่อนนะ ก็ให้เขาไปดูเฟสติลอนไปดู
<laughs> เออ
ปุ๋ยพีระมิดก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูแลกุหลาบหน้าฝน
หน้าฝนไม่ให้เป็นโรค
อ่ะ
เฟตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
เอาอย่างนี้ได้ไหมกำนันเมฆ
ว่ายังไงล่ะกำนันน้ำค้าง
<laughs>
นี่คุย จะมาท่าไหนเนี่ย
คือไอ้ติ่งตอติ่งแต่งตัวมันเหมือนละครแบบช่องเจ็ดอะ
นี่มันเหมือนเถ้าแก่ลงสีนะเนี่ย
มันจะแก้ลงสิคือบางทีอยากแต่งตัวให้ดูดีนิดนึง
ให้ดูดี
เกษตรกรเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยจะใส่ เสื้อมาห่มอย่างเดียวไม่ได้ไงมันต้องดูดี
ฉันน่ะที่จองชุดนี้เพราะว่า
อืม
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดบ่อย
<laughs> แต่ที่ต้องมาถามอาจารย์บ่อยๆ
เรื่องกุหลาบใช่ไหมล่ะ
เออ
คืออย่างนี้นะหยอด
กุหลาบปีนี้หน้าฝนเนี่ยทำยังไงให้ผมจะได้ดอกมัน
เอาบอกซะก่อนว่ากุหลาบหน้าฝนนะ
อืม
ไอตัวที่จะมาทำให้กุหลาบท่านเสียหายนะ
ครับ
อันที่หนึ่งเขาเรียกว่าโรคใบจุดดำ
เออไอใบจุดดำๆเนี่ยแล้ว
อันที่สองเขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนส
ไอแอนทิโนดมันคืออะไรอาจารย์
ชื่อโรค
ชื่อโรคมัน
อันที่สามก็เรียกว่าโรคกิ่งดำ
อืม
ที่สี่โรครากเน่าโคนเน่า
อืม
กุหลาบเป็นพืชชอบน้ำ
มีห้าอีกไหมมีห้าไหม
ไม่มีนะเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
มีแค่สี่เอาสี่อันเนี่ยนะ
สี่ข้อเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ลำดับแรกนะยอน
ครับ
กุหลาบชอบน้ำเวลาเราปลูกเราต้องมีวัสดุคลุมแต่การยกแปลง
อืม อืม อืม
ต้องให้มีแปลงระบายน้ำดีเพราะเดี๋ยวนี้ฝนมันตกหนักๆๆน้ำมันซ้ำ
อ๋อ นะครับ
แล้วถ้ารากแช่อยู่
เออ
มีปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าได้
พอลูกรากเน่าโคนเน่าเสร็จปั๊บมันก็จะยืนต้นตาย
ใช่
เออ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
ครับ
ใบเนี่ยธรรมดามันต้องเขียวใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่ามันจะมีเชื้อราถ้ามันตกปุ๊ที่ใบ
อืม
มันจะเป็นจุดเป็นดวง
เออ
ค่อนข้างกลมแต่ขอบแผลไม่เรียบ
เออ เออ
ไอเนี่ยเป็นชื่อเชื้อชนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าปล่อยไว้ใบจะเริ่มเหลือง
อ้า
แล้วร่วง
ใบเหลืองเดี๋ยวชาวบ้านก็มาเลยที่เอาทิวเอาเทียนมาแล้วก็มาขัดใบกัน เขา
ไม่หรอก
ไม่ใช่เหรอ
ร่วง
เอาร่วง
ทีนี้พอร่วงปั๊บ
เออ
ก็เชื้อก็หมักหมม
ลงไปในดิน
มันก็ลอยอยู่ไม่ใช่เข้าลงไปในดินหรอกเชื้อมันก็จะอยู่ไงมันก็ปลิวดิ
อืม อืม
เวลาชื้นมันก็ฟูเนี่ย
ครับ
เหมือนเชื้อราขนมปังอ่ะ
เอาใบมันฟูมันออก
พอฟู
ฟูขึ้นมา
ก็ปลิวดิ
เออ
ปลิวก็ไปตกใบปกติ
ไปตกที่อื่นอีก
ความชื้นดีๆอย่างหน้าฝน
เออ
โรคเกิดอีกเพราะกุหลาบหน้าฝนเนี่ยใบเลยร่วงหมด
เกิด อืมก็
เพราะเป็นโรคใบจุดดำ
ครับ
อีกโรคหนึ่งเขาเรียกโรคแอนแทรคโนส
แองเทคโนโลยี
ใบเป็นเรียวยาวๆเนี่ยนะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นแผลไหม้มาจากปลายใบ เป็นแผลรูปลิ่ม
อืม มันคือ
เป็นรูปลิ่มคือเป็นรูปตัววีเข้ามา
อ๋อเนี่ยมันกินตั้งแต่ปลายใบไอ้ที่เป็นแหลมๆใบ
จากปลายใบเนี่ยเป็นรูปตัววีเข้ามา
อ่าฮะ
มันไม่ใช่ไหม้มาตรงๆนี้นะ
ครับ
มันไหม้เป็นรูปตัววีมา
แหมฉลาดไหมซะด้วยนะไม่เป็นรูปตัววี
รูปตัววีเนี่ยอย่างนี้เลย
ไม่เป็นภาษาอังกฤษเลย
<laughs> ทีนี้นักโรคพืชที่เขาดูอย่างเงี้ยเขาเอาไว้วินิจฉัยว่ามันเชื้ออะไร
<laughs> อ่าฮะ อืมอืม
อันนี้ก็เรียกโรคแอนแทรคโนส
ครับ
แล้วที่ร้ายมากก็คือโรคกิ่งดำเวลานายอนไปตัดดอกกุหลาบ
ครับ
แล้วไม่เอาปูนแดงมาป้ายทา
อือฮึ
เชื้อมันจะเริ่มเข้าทำลายจากตรงปลายกิ่งเนี่ย
อือฮึ
แล้วมันจะลามนะ
ครับ
ลามมาเรื่อย
อืม
ถ้าลามมาถึงลำต้นหลัก
ครับ
ถ้าถึงโคน
อืม
ตายทั้งต้น
อืมทีนี้ไอการตัดที่อาจารย์บอกว่าตัดเสร็จปั๊บจะต้องเอาปูนแดงมาป้ายเนี่ยมันเพื่อ
ป้ายทา หรือเอายารามาฉีดพ่นป้องกันก็ได้เพื่อหยุดยั้งการเชื้อพูดถึงตัดนี่อานยอน
อืมอืม อืมครับอืม
นี่สมมติว่าเป็นกิ่งกุหลาบ
ครับ
มันดำจากนี่มาถึงนี่แล้วใช่ไหม
อืม ครับ
พอดำถึงนี่ปุ๊บบางคนเสียดาย
เสียดาย
ตัดมันแค่นี้แล้ววะ
เออเพราะว่ามันคงไม่มาที่นี่หรอก
ความจริงไอ้ที่ยังเห็นไม่ดำอ่ะ
ครับ
เชื้อมันแทงมาแล้ว
มันอยู่ข้างในแล้วอืมเพราะฉะนั้น
มันเหมือนง่ามขานะยอนนั่นเนี่ย
เออมันค่อยๆดำแต่ว้ายจะบ้า
ไอ้ที่มันดำอยู่นั่นนะไอ้ที่ไม่ดำนะเชื้อมันยังอยู่นะ
เออ ยังอยู่
มันต้องทาให้นาน
เดี๋ยวกลับไปขัด <laughs> อาทีนี้การตัดจะตัดแค่ไหนล่ะอาจารย์
<laughs> ตัดถ้าอย่างนี้ใช่ไหมมันอยู่เนี่ย
เออเออ
ให้ห่างออกจากจุดที่มันดำเนี่ย
อือฮึ
มาสัก 1-2 เซน
อืม
ไม่ต้องไปกลัวหรอกพอตัดเสร็จปุ๊บ
ครับ
อย่าทิ้งในแปลงนะ
เอาตัดเสร็จปั๊บต้องเก็บเรียบร้อย
ตัดแล้วใส่ถุงเลย
เออ
แล้วก็ผูกปากไปเผาไฟเลย
โอ
ที่บ้านเนี่ยควรจะทำเตาเผาพืชจะเรียกว่าเมนเผาพืชก็น่าเกลียด
้ <laughs> แหม่
ไอ้อย่างเงี้ยเผาได้
เดี๋ยวนี้มันหลายอย่างนะเนี่ยเมนเผาศพมีเมนเผาหมาที่มีเมนเผาพืชอีก
เผาพืช
เออเผาพืชเพื่อ
เอาไม่เผาเชื้อมันก็ปลิวสิ
อืม
ชาวสวนบางคนนะ
ครับ
เป็นโรค
อืม
แล้วก็ไปทิ้งข้างแปลง
ส่วนมากก็จะทำอย่างนั้นไงก็
เอาทำอย่างนี้ปุ๊บเชื้อก็ ฟูกันใหญ่คนนี้พอลมพัดมันก็ปลิว
อืม
พอปลิวไปตกที่ใบตรงไหน
อืม
เชื้อมันก็จะงอกแล้วแทงเข้าไปมันก็เกิดโรคอีก
นี่ไง
เพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปได้ มันใบมันเปียกแล้วเนี่ย
อือฮึ
ต้องคอยดู
ครับ
ถ้าพบใบเป็นจุดตัดแต่งได้ตัดแต่ง
ครับ
แล้วก็เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา
อืม
ชื่อว่าแมนโคเซปคาเบนดาซิม
อืม
เอามาฉีดให้หน่อย
ครับ
ถ้าเราปลูกเป็นการค้ายิ่งจำเป็นต้องทำนะหย่อน
เออบางคนไม่ปลูกไว้ดูสวยงามหน้าบ้านไม่ใช่ว่าเดี๋ยวปล่อยธรรมชาติไม่ได้
แต่ถ้าปลูกสวยงามหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
เราเดินดูทุกวันเนี่ยมันต้นเดียวมันดูแลไหว
อืม
แต่นหย่อนลองนึกดูเขาปลูกกันโอ้โหเป็นพันๆกระถาง
เขาปลูกขายส่งนอก
หรือก็ปลูกกันเป็นแปลง
อืม
แล้วกุหลาบนี่นะสมัยก่อนนะปลูกกันแถวนี้
ที่ไหนอาจารย์
สามพราน
สามพราน
บ้านแพ้ว
เออ
ตอนหลังนี่เพน
ที่
ไปแม่สอด
เออ
ไอ้พวกแม่สอดนั่นแหละ
<laughs>
ไปจากนครปฐมทั้งนั้น
โอ้โห
ไปจองที่สมัยก่อนอากาศมันหนาว เขาเล่าให้ฉันฟังนะ
อืม ครับ
3 โมงเย็นนะนั่งไม่ได้แล้ว
เอาทำไมอาจารย์
สั่นนี่
โอ้
หนาวงัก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 หนาว
ผีเข้า อ๋อหนาว
เขาบอกเดี๋ยวนี้3 ทุ่มยังไม่หนาวเลย ทีนี้พออากาศหนาวเย็นดีดอกมันก็ใหญ่
<laughs> อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปปลูกกุหลาบที่นู่นเพราะอะไร
อืม อืม
ราคา ค่าขนส่งสะดวกขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ทางสามพรานบ้านแพ้วนี่ก็เลยปลูกกุหลาบกันน้อยลง
ครับ อืม
ประกอบกับโรคมันสะสมและไอ้ตัวที่นายหย่อนพูดถึงหนอนนะ
ครับไอ้หนอนไปช้อนดอก
หนอนเจาะดอก
อืม
ไม่ใช่ช้อนนะนี่สมมตินี่กลีบกุหลาบยังโตมอยู่นะ
อืม อ่าฮะ
ไอ้หนอนตัวนี้แปลก
ครับ
เวลามันมุดเนี่ยมันเอาหัวเนี่ยมุดแทงเข้าไปข้างในนะ
ข้างในดอกเลย
แทงไว้ในดอก
ข้างในกลีบดอกใหญ่เออ
แต่ว่าตูดนะห้อยมาข้างนอกนะ
เอาเหรอตูด
มันมุดหัวเข้าไปนะแต่นี่ยังอยู่
แล้วก็ตูดห้อยมาข้างนอกมันพร้อมที่จะขี้ดิ
แล้วเวลามันบานนะ
<laughs> อ่าฮะ
เวลาบานออกมาเนี่ยโอ้โหกลีบแหว่งหมด
นั่นน่ะสิอาจารย์
ฉันชอบเอารูปนี้ไปฉายให้ลูกศิษย์ดู
เพื่ออะไรอาจารย์
เฮ้ยยังเป็นสาวเป็นนาง
เออ
มึงระวังหนอนเจาะดอกนะ
เออ
เวลาบานออกมาเงี้ยโอ้โหกลีบมันลุ่งลิ่งไปหมดมันจะไม่สวย
โอ้
แล้วหนอนเจาะดอกเนี่ยตัวเดียวกับหนอนเจาะดอกส้มหนอนเจาะดอกฝ้าย
ครับ อืม
ไอ้ตัวนี้แสบสมัยก่อนชื่อหนอนเจาะสมอฝ้ายอเมริกัน ตอนหลังอเมริกาไม่ยอมเข้าใจว่ารัสเซียจะตั้งชื่อ
อืม จากชื่อ
ตอนหลังให้เรียกว่าหนอนเจาะดอกเฉยๆ
เอออ่ะใครเจอปัญหาเรื่องหนอนเจาะดอก
อ่ะ
โทรศัพท์เขียนจดหมายมาสอบถามเราได้
กุหลาบเนี่ยสามารถปลูกไว้ในบริเวณบ้านเป็นไม้กระถางขายกระถางหนึ่งก็ต้องหลายร้อยคุณนยอน
อืม ครับ อาจารย์รู้ไหมว่าดอกกุหลาบเนี่ยเขาปลูกกันที่ไหน เออปลูกที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
สวนกุหลาบ
โอ้โหสมัยก่อนที่นั่นเยอะสิ
อืม
เพราะฉะนั้นภาษิตก่อนจะจากกันวันนี้
<laughs> ครับ ครับอ่ะ
นะฮะ
อ่ะฮะ
ขอให้เรารักกัน 3 คำนี้เป็นหนังสือที่ผมเขียนมา
อืม อืม
วันนี้ใครต้องการหนังสือชื่อว่าเรารักกันนะครับเขียนมาผมจะส่งไปให้
ครับ อืม
และ เลิกคำว่า ประทานโทษนะพูดแบบชาวบ้านนะ
ครับ
กูเกลียดมึงจะไปเกลียดเขาทำไม
อืม อืม
เราล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อืม
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อืม
แม้แต่ผีอีเฟือง
เออใช่
ยังแผ่เมตตาและยังกลัวเลย
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเจออะไรก็แผ่เมตตาไว้ก่อน เรารักกัน
เรารักกันท่องไว้นะครับ
ครับ